สนับสนุนโดยนิสสันพัลซ่า
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ High Chic by Daradaily ค่ะ ต้องขอโทษนะคะมีท่าด้วยค่ะ <laughs> ต้องมีท่า High Chic ด้วยนะคะ
<laughs> นิดีค่ะ
ค่ะเราก็ยังอยู่นะคะที่ร้านอยู่เย็นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
เมื่อช่วงที่แล้วเราพูดถึงประวัติที่มาที่ไปของร้านแล้วนะคะช่วงนี้เนี่ยอยู่อยากจะให้แนะนำบอกว่าที่นี่มีเมนูอาหารที่ไม่เหมือนใคร
ค่ะค่ะ
นะคะ และยังเป็นต้นตำรับโบราณด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ไม่ทราบว่ามีเมนูอะไรบ้างคะ
คือมีหมี่กรอบนะคะหมี่กรอบจริงๆเนี่ยหมี่กรอบเป็นอาหารโบราณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือค่อนข้างจะ จุกจิกนิดหน่อยเวลาทำเนี่ยทีนี้สาเหตุที่จะมาเป็นหมี่กรอบของที่นี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือแต่เดิมอ่ะท่านผู้ว่าประสงค์พิทูลกิจจาซึ่งท่านอดีตท่านเป็นผู้ว่า
ค่ะ
จังหวัดประจวบ
ค่ะ
แล้วท่านก็มาทานที่นี่บ่อย
ค่ะ
ท่านก็จะบอกว่าแหมท่านอยากทานจังเลยแต่ว่าคุณแม่ท่านเนี่ยเคยให้ทำให้ทาน
ค่ะ
แต่เราก็บอกว่าเราก็ทำให้ได้แต่เราไม่แน่ใจแต่อันนี้เป็นสูตรของทางของเราที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ก็จะลองทำให้ท่านทานดู
ค่ะ
นี่พอทำให้ท่านแล้วท่านก็พอใจมากเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ ท่านก็บอกเพื่อนฝูงท่านอะไรท่านก็เลยเป็นที่นิยมของลูกค้านะคะเพราะว่าเวลานี้ก็เลยเป็นที่นิยมของลูกค้ามากทุกคนมาก็จะสั่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
หมี่กรอบเพราะว่าเป็นของที่หาทานยากเพราะมันเป็นของโบราณ
ค่ะ ค่ะ เห็นบอกว่าหมี่กรอบในวิธีกรรมวิธีการทำนี่ยากมากนะคะ
มัน
แถมยังต้องใช้น้ำมะขาม
ค่ะมันก็ต้องปนนะค่ะค่ะมีเวลาเป็นเครื่องปรุงนะคะ
ถูกไหมคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันจะจุกจิกคือหนึ่งตอนทอดหมี่
ค่ะ
นะคะทอดหมี่คือจะต้องให้ทอดให้ได้อย่างที่ความต้องการของเราคือต้องกรอบนะคะแล้วก็นุ่มไม่ใช่กรอบแล้วแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้อยู่กรอบนานไม่ใช่ว่าพอเอาออกมาแล้วนิ่มหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะอยู่ได้เดี๋ยวเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวจะให้ลองชิมนะคะ
ค่ะ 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 และรสชาติก็ต้องกลมกล่อมด้วยนะคะรสชาติก็ต้องกลมกล่อม
ใช่ค่ะมันมีทั้งสามรส
จะต้องหวานด้วย จะต้องเปรี้ยวด้วย
ต้องมี เปรี้ยวกับหวานนำนะคะแล้วก็ตามมานี่
ค่ะ เพราะว่าทำไมไหมคะ อย่างหมี่กรอบในบางที่นะคะ จะแข็งก็แข็งเลย
ใช่ค่ะ
จะแข็งก็แข็งเลย หรือไม่ออกมาจะนิ่มก็นิ่มเลย
ค่ะ
นะคะหรือไม่หวานก็หวานไปเลย
ค่ะ
จนไม่มีรสเปรี้ยวนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราได้ลองแน่นอนค่ะ และนอกจากนั้นแล้วยังมีเมนูอะไรอีกคะ
<chuckles> มีต้มยำปลาทูใบมะขามนะคะซึ่งเป็นอาหารที่ลูกค้าที่นี่ทุกคนมาส่วนมากจะต้องสั่ง
ค่ะ อ้อ ทำไมอะคะ
คือหัวหินเนี่ยปลาทูอร่อยนะคะแล้วก็ต้มยำปลาทูใบขามเนี่ยเป็นของโบราณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราใส่ใบมะขามอ่อน
ค่ะ
แล้วก็รสชาติจัดจ้าน
ค่ะ
นะคะทุกคนก็เลยชอบติดค่ะ
อย่างปลาทูนี่คือเราใช้ปลาทูหัวหินเลย
ใช้ปลาทูค่ะปลาทูสดค่ะ
ค่ะเพราะด้วยความที่ว่าตรงบริเวณนี้ใกล้กับสะพานปลาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เราก็สามารถที่จะซื้อของสดได้
ค่ะได้สดค่ะ
นะคะ แล้วจากนั้นก็ใช้ใบมะขามอ่อน
ค่ะใส่ค่ะ
ค่ะเพื่อให้รสชาติมันดูเปรี้ยว
ให้รสชาติมันดูเปรี้ยวแล้วมันกลมกล่อมค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วนอกจากนั้นแล้วคะ
ก็จะมี อยู่เย็นเต้นระบำ
โอ้ยังไงคะ
อา มันจะเป็นกุ้งตัว
ค่ะ
พองามอะนะคะจานหนึ่งก็จะมีประมาณ3-4ตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะผ่าหลังเราปอกเปลือกแล้วผ่าหลังแล้วเราก็จะไปนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ราดด้วย น้ำยำรสจัดจ้านนะคะแล้วเราก็ตกแต่งให้สวยซึ่ง
อื ม ก็คือว่าถ้าเกิดว่าพอทานเข้าไปปั๊บนี่เต้นระบำได้เลยเพราะว่าน้ำลำด้วย
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ <chuckles>
เพราะว่าความจัดจ้านของน้ำยำ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้อาจจะทำให้กุ้งคือว่ามันก็จะกุ้งมันก็จะดูสีสวย
ที่สวยแล้วก็ทานเข้าไปแล้วมันจัดจ้านอร่อยอะค่ะ
อ๋อค่ะแล้วค่ะเห็นบอกว่ามีอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนู
เมนูโบราณเก่าแก่ค่ะคือมัสมั่นซี่โครงอ่อน
โบราณมาก โอ้โฮค่ะ
แต่เราให้ทานคู่กับครัวซอง
ค่ะ
ซึ่งเป็นของฝรั่งนิดหนึ่ง
มัสมั่น มัสมั่นทานคู่กับครัวซอง
ค่ะมันจะเข้ากันดี
เอ๊ะมันจะเป็นลูกครึ่งระหว่างไทยกับฝรั่งใช่ไหมคะ
ใช่ๆครัวซองนี่เราเพิ่มขึ้นมาแต่จริงๆแล้วมัสมั่นเนี่ย
ค่ะ
เป็นของโบราณดั้งเดิมเลยซึ่งก็
ค่ะ เราจะมีวิธีการทำยังไงคะ
โอ้วิธีการยุ่งยากมากน้ำพริกยุ่งยากมากนะคะเครื่องปรุงจะเยอะมันจะมีเครื่องเทศหลายอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเสียเวลาพอสมควร
และอย่างน้ำพริกที่นี่นี่เราตำเอง
ค่ะเราปรุงแล้วเราก็ตำเองค่ะเพราะว่าเป็นตั้งแต่โบราณ
ค่ะเพราะว่าอย่างบางที่ที่เขาจะไปซื้อน้ำพริกอะค่ะที่เป็นน้ำพริกสำเร็จรูปแล้วเอามาทำมันก็อาจจะไม่อร่อย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในน้ำพริกที่นี่ก็ตำเองแต่โยสงสัยว่าทำไมต้องเป็นทานคู่กับครัวซองคะ
คือมันมีลูกค้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาคงไปทานที่ไหนมา
ค่ะ
แต่ว่ามัสมั่นเขาคงไม่ถูกใจ
ค่ะ
นี่เขามาทานมัสมั่นที่นี่
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าต้องทานอย่างนี้อย่างนี้หาให้เขาได้ไหม
ค่ะ
เราก็หาให้ได้
ค่ะ
นี่ตั้งแต่นั้นมามันก็เลยเป็นที่ติดปากของคนมาอยู่เรื่อยๆค่ะเพราะว่าครัวซองนี่มันจะเป็นของที่เพิ่มขึ้นมา
อ๋อเกิดจากลูกค้าก่อน นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าเกิดจากลูกค้าก่อนว่าลูกค้าอยากจะทานครัวซองด้วย
คือเขาเคยทานที่อื่นหรือยังไงเราไม่ทราบนะคะแต่มัสมั่นเนี่ยเขาชอบที่นี่นะคะเขาก็เลยบอกเราก็
คงเคยทานมาอ๋อ อาจจะทานที่บ้าน ค่ะ เพราะตอนแรกอะโยอย่างโยเคยได้ยินเนี่ยทานโรตีแกงเขียวหวานอันนี้เคยได้ยิน
ใช่อันนี้ก็มีโรตีแกงเขียวหวานของเราก็มี
ใช่ไหมคะ
ก็
แต่มัสมั่นครัวซองเนี่ยค่ะโยไม่เคยได้ยินจริงๆค่ะ
ค่ะ
ต้องแปลว่ามันก็จะเป็นการผสมกันนะคะเห็นบอกว่า
ใช่ค่ะ คือไม่ให้เลี่ยน
ไม่ให้เลี่ยนทาน
ค่ะ แต่บางคือสมัยก่อนเราทานกับข้าวใช่ไหมคะแต่นี่สมัยใหม่เนี่ยหลีกข้าวกันไม่ค่อยทานข้าวกัน
ก็คือ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหนีมาทาน ครัวซองแบบโรตีแกงเขียวหวานคล้ายกันนะคะ
ค่ะ ก็ออกแนวเป็นลูกครึ่งนะคะไทยโบราณผสมกับฝรั่งนิดหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเหมือนกับพวกลูกครึ่งออกมาหน้าตาสวยอะค่ะ
ใช่ <laughs>
<laughs> ก็แปลว่าของเราคงจะต้องอร่อยจะถามว่าอย่างบรรดาเมนูทั้งหลายเนี่ยใครเป็นคนคิดเมนูคะ
ก็ เจ้าของร้านกับเดนเองกับ
ค่ะ
บางทีก็แม่ครัวเราปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วเมนูแต่ละเมนูนี้เราก็พยายาม เอาของโบราณมาอะไรมาเนี่ยนะคะก็ยังมีอีกหลากหลายแต่ว่า
ค่ะ อย่างเวลาที่เราจะต้องคิดว่าเอ๊ะลูกค้าเนี่ยอย่างด้วยความที่ว่าเจ้าของร้านนะคะอย่างคุณยายเนี่ยก็
มันมา
อาจจะเราอันเนี้ยเราได้ลองถามเด็กๆรุ่นใหม่ไหมว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นอาหารที่เขาไม่เคยทานมาก่อนหรือว่าอาจจะเป็นแค่ว่าถ้าเกิดว่าเขาคิดถึงว่าอยากจะทานร้านอยากจะทานอาหารที่รสชาติโบราณจริงๆเขาก็ควรที่จะต้องมาที่นี่ใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีผู้สูงอายุนะคะแต่ว่า
ค่ะ
เด็กๆบางคนก็ชอบนะคะแต่เราก็มีเมนูอื่นที่หลากหลายมาอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะอย่างเช่นอะไรเมนูอะไรคะ
อย่าง เนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ
อาค่ะ
อส่วน
ค่ะ
แล้วก็ผัดฉ่าคือมันมีเยอะมากเลยของเราที่เรา
ค่ะ
ลูกค้าชอบสั่งนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็พอดีมีทางนี้ซึ่งเราก็เสริมขึ้นมาเป็นอาหารฝรั่ง
อ
เป็นพวก
ืม
มินิเบเกอร์พวก ซี่โครงอบซอสบาร์บีคิวอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ลูกค้าก็เลือกได้หลายอย่างหลากหลายนะคะก็เลย
ค่ะแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะคะว่าหลังจากเราทานอาหารแล้วนะคะเราที่นี่นะคะยังมีร้านกาแฟนะคะร้านกาแฟชิคๆเดี๋ยวเราต้องตามไปถ่ายแน่นอนแต่เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรากำลังรออยู่ว่าอาหารที่เนี่ยหน้าตาดีแค่ไหนหน้าตาดีแถมยังต้องอร่อย
<chuckles>
แถมยังต้องใช้ฝีมืออย่างแม่ครัวเนี่ยค่ะต้องมีการ train มาหรือเปล่าคะเพื่อให้ได้รสชาติอย่างที่เราอยากจะได้อะคะ
แม่ครัวที่อยู่กับเราที่นี่เนี่ยตั้งแต่เริ่มเปิดจนทุกวันนี้ก็เป็นแม่ครัวชุดเดิม
อืม
ซึ่งเราไม่ได้เปลี่ยนกันเลยค่ะเขาก็อยู่กับเรามานาน
ค่ะ อันนี้นี่เป็นเคล็ดลับของการทำร้านอาหารให้อยู่ได้นานหรือเปล่าคะ
มันก็มีส่วนนะคะที่เราอยู่กับเขาด้วยความผูกพันกันส่วนมากก็
ค่ะ ค่ะ
ดูแลกันไป
เพราะว่าอย่างบางทีอะค่ะร้านอาหารบางร้านเนี่ยค่ะก็จะเปลี่ยนแม่ครัวบ่อยๆค่ะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้สำคัญมากเลยค่ะแต่ตอนนี้ของเราที่นี่โชคดีเพราะว่าแม่ครัวที่นี่
ค่ะ
ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มเปิด วันแรกมาด้วยกันแล้วก็อยู่จนทุกวันนี้นอกจากพวกผู้ช่วยพวกเด็กเสิร์ฟนี่ก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นนะคะแต่แม่ครัวหลักๆ
ค่ะ
4-5 คนนี่จะอยู่กับเรามาตลอด ซึ่งเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีและเขาก็
ค่ะ ค่ะ
ให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
และในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาเห็นนะคะเมนูอาหารนะคะ สุดชิคค่ะถึงแม้จะโบราณแต่โบราณแบบชิคๆนะคะและที่สำคัญนะคะ จะได้เห็นครัวซองทานกับมัสมั่นใช่ไหมคะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงต้องติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะกับรายการ High! Chic by Daradaily ค่ะ
อยู่เย็นเต้นระบำ
อยู่เย็นเต้นระบำนะคะเดี๋ยวจะดูนะคะว่าทานไปแล้วเต้นไปหรือเปล่านะคะ
<chuckles>
และนี่เลยค่ะเมนูสุดชิคค่ะนี่นะคะ
<chuckles>
มัสมั่นกระดูกหมูใช่ไหมคะ
ซิค่ะกันซี่โครงอ่อนค่ะ
ซี่โครงหมูอ่อนนะคะกับครัวซองนะคะแล้วก็ปลาทู นะคะปลาทู
ค่ะ ต้มยำปลาทูใบมะขาม
ต้มยำปลาทูนะคะใบมะขามนะคะเอาแหละคุณผู้ชมนะคะถึงตอนนี้เราคงต้องชิมกันนะคะ อันนี้นี่ ได้ลองด้วยกันดีไหมคะ
เชิญค่ะเชิญตามสบายค่ะ
นะคะ นี่เลยนะคะ นี่ จะบอกว่า อันนี้ที่บอกว่าจริงๆแล้วมันจะต้องไม่แข็งจนเกินไป
ค่ะใช่ค่ะ
และจะต้องไม่นิ่มจนเกินไปถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ